หยกเป็นแฟนเก่าผม ส่วนฝนเป็นรุ่นน้องที่รู้จักครับ
ท้องกับปีเตอร์
ไม่จริงนะครับคุณแม่ ไม่มีทาง
จะไม่จริงได้ยังไงคะพี่ปีเตอร์
ลูกก็อยู่ในท้อง หลักฐานทนโทษขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ลูกของพี่ แล้วจะเป็นลูกของใครล่ะคะ
เดินดีๆนะ ระวังลื่น
ขอบคุณค่ะพี่ปีเตอร์ ดูแลฝนดีจังเลยนะคะ ถ้าฝนคลอดลูกจะดูแลฝนดีเหมือนเดิมไหมคะเนี่ย
นั่นสิคะคุณ ถ้าเป็นแบบนั้นหยกไม่ยอมนะคะ จะงองแงเลยคอยดู
เอ้าคุณ มากันแล้วเหรอคะ
ลูกหมู
สวัสดีอีกครั้งนะคะ คุณภรรยาหมายเลขหนึ่ง
ต่อไปนี้ เราต้องใช้สามีร่วมกันแล้วนะคะ แถมลูกๆก็จะมีพ่อคนเดียวกันด้วยค่ะ ดีใจไหมคะ ที่พวกเราจะได้เป็นครอบครัวใหญ่
ฝน หยก ไปนั่งเถอะ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกเธอท้องจริงไหม
ไปครับ
คุณแม่ทำอะไรคะเนี่ย
ไหนไหนพวกเธอบอกว่าท้องไง ฉันคิดไม่ผิดจริงๆว่าพวกเธอต้องโกหก
นี่มันเรื่องอะไรกัน พวกเธอสองคนไม่ได้ท้องนี่
พวกเธอทำแบบนี้ไปทำไม
คุณแม่ คุณแม่รู้ได้ยังไงคะว่าพวกเราไม่ได้ท้อง
นั่นสิคะ คุณแม่รู้แต่ตอนไหนคะ
ตอนไหนนั่นเหรอ
โอ้ลูกพ่อ ถีบท้องคุณแม่ใหญ่เลยนะ
สงสัยลูกคงอยากจะออกมาเจอหน้าพ่อแล้วมั้งคะปีเตอร์
เหรอครับคุณ
แหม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  ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะตาปีเตอร์
ก็นิดนึงอะครับคุณแม่ ผมตื่นเต้น ผมอยากเห็นหน้าลูกแล้ว เอ๊ะจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีนะ
เห่อลูกจริงๆไอ้ลูกชายคนนี้ ปีเตอร์มีลูกแล้วแกก็เลิกเจ้าชู้หว่านเสน่ห์ไปทั่วได้แล้วนะ สงสารลูกหมูกับลูก แล้วนี่ยิ่งเป็นลูกสาวด้วย เดี๋ยวเวรกรรมมันจะตกมาอยู่ที่ลูก
โธ่คุณแม่ ผมเลิกนิสัยนั้นไปตั้งนานแล้วครับ ตอนนี้ผมโฟกัสครอบครัว แล้วก็ภรรยากับลูก ผมไม่กลับไปทะเลถลายแบบนั้นแล้วครับ
ให้มันจริงนะคะ
จริงสิครับ ผมพูดจริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้พูดลอยๆด้วยนะ
คุณหมายถึงอะไรเหรอคะ
ก็ผมจะยกโรงแรมนี้ให้เป็นชื่อคุณกับลูกไงครับ
พูดจริงเหรอคะคุณ
ดีแล้วลูก แม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่หนูจะยกโรงแรมนี้ให้กับหลานแม่ นี่แหละวิถีของสามีที่ดี
ครับคุณแม่ ผมสัญญา ผมจะทำให้ลูกหมูกับลูกเป็นคนที่โชคดีที่สุด
ขอบคุณนะคะปีเตอร์
ไปลูกไป พาลูกหมูไปนั่งพักที่ห้องรับรองก่อน เดี๋ยวช่วงเย็นแม่จะจัดดินเนอร์ ให้หลานสาวกับลูกสะใภ้คนดีของแม่
ครับคุณแม่ ไปลูกหมู
ค่ะคุณ
เดินดีๆนะ ให้ผมอุ้มไหม
จะบ้าเหรอคุณคุณแม่อยู่นะ ทิ้งอีกแล้ว
นี่แล้วเหรอ
ลูกแม่
รอพ่อก่อนนะลูก
นี่มันอะไรกันน่ะ
ฝน โยก
พี่ปีเตอร์ ปีเตอร์คะ
ปีเตอร์ หนูรู้จักสองคนนี้ด้วยเหรอ
คุณแม่ คือว่า หยกเป็นแฟนเก่าผม ส่วนฝนเป็นรุ่นน้องที่รู้จักครับ
ฮะ
แต่ผมเลิกติดต่อพวกเขาไปตั้งนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึง
ท้องค่ะ
ท้องกับพี่ปีเตอร์ด้วยนะคะ
ท้องกับปีเตอร์
ไม่จริงนะครับคุณแม่ ไม่มีทาง ลูกหมู มันไม่ใช่เรื่องจริงนะ ลูกหมู คุณต้องเชื่อผมนะ
จะไม่จริงได้ยังไงคะพี่ปีเตอร์
นั่นสิคะ ลูกก็อยู่ในท้อง หลักฐานทนโทษขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ลูกของพี่ แล้วจะเป็นลูกของใครล่ะคะ
เอายังไงตาปีเตอร์ ไหนพูดมาสิ
คุณแม่ครับ ไม่ใช่ลูกของผมแน่นอนครับ
ยังจะปฏิเสธอีกเหรอคะพี่ปีเตอร์ ถึงเราจะรู้จักกันแค่ตอนดื่ม แต่เรื่องราววันนั้นมันก็ทำให้ฝนท้องได้
หยกก็เหมือนกันค่ะ หยกเคยเป็นแฟนเก่าคุณ ถึงเราจะเลิกกันแล้ว แต่ลูกในท้องเป็นลูกของคุณค่ะ
แล้วพวกเธอสองคนมาที่นี่ พวกเธอต้องการอะไรเหรอ
ลูกหมู
ต้องการสิ
ใช่ ไม่งั้นฉันไม่มาที่นี่หรอก
พวกเธอต้องการอะไร
คุณแม่คะ หยกก็ไม่ต้องการอะไรมาก ขอแค่ลูกของหยก ได้มีสิทธิ์เท่าเทียมกับลูกของแม่นั่น แค่นี้หยกก็พอใจแล้วค่ะ
ส่วนของฝน ฝนขอแค่หุ้นโรงแรมสัก 20% เอาไว้ให้ลูกของฝนได้ไหมคะคุณแม่
ลูกหมู แม่ขอโทษนะลูก ปีเตอร์ หนูทำเขาท้อง หนูก็ต้องรับผิดชอบ
แต่คุณแม่ครับ
ไม่ต้องแต่ ยังไงเด็กในท้องก็เป็นหลานของแม่ ลูกหมู เข้าใจแม่นะลูก
หนูเข้าใจค่ะ
ขอบใจนะลูก เด็กมันไม่ได้ผิด อย่าไปถือสาเลยนะ
ค่ะ
งั้นแม่พาลูกหมูไปรอที่ห้องรับรองนะปีเตอร์ ไปลูก
ค่ะ
เดินดีๆนะ
ค่ะคุณแม่
ปีเตอร์คะ มาช่วยพยุงหยกกับลูกหน่อยสิคะหยกเดินไม่ไหว
ฝนก็เหมือนกันค่ะ จะเป็นลมด้วยอ่ะ
มาครับ
โอ๊ยพยุงดีๆหน่อยสิคะ
ใช่ค่ะ
เอาไงดีเธอแผนแตก
แต่พวกเราก็เป็นเมียเหมือนกัน ยังไงพวกเราก็มีสิทธิ์
ใช่ใช่พี่ปีเตอร์ยังไงพี่ปีเตอร์ก็ต้องยอมรับพวกเรา ถ้าพี่ไม่ยอมรับพวกเราจะเอาพี่ไปประจาน
คิดดูนะ ถ้าพวกเราไปพูด ชื่อเสียงพี่จะเสียหายขนาดไหน
แล้วพวกเธอจะให้ฉันทำยังไง
คุณแม่ พวกเราขออยู่กินข้าวด้วยก่อนค่ะ
อะไรของเธอแผนแตกแล้วนะ
แผนหนึ่งไม่สำเร็จก็ต้องใช้แผนสอง
ยังไง
เธอนะเดี๋ยวบอก ได้ไหมคะคุณแม่
ได้ ฉันอนุญาตให้พวกเธออยู่ได้ แต่ทานข้าวเสร็จแล้ว พวกเธอต้องกลับ
คุณแม่
ปล่อยเขาลูก ถ้าเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ ค่ะ คุณหญิงระดาสร้อยเพชรอยู่กับฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าฉันทานข้าวกับลูกๆเสร็จจะรีบเอาไปให้นะคะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ปีเตอร์ แม่อิ่มแล้วนะลูก
ผมก็อิ่มเหมือนกันครับคุณแม่ ลูกหมูแล้วคุณล่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
โอเค งั้นแม่ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะลูก
ผมไปด้วยครับคุณแม่
อ่ะไปสิลูกไป เครื่องเพชรฉันหายไปไหน
อะไรหายนะคะคุณแม่
นั่นสิคะ ที่นี่มีขโมยด้วยเหรอ
ก็เครื่องเพชรที่ฉันจะเอาไปให้คุณหญิงระดานะสิ รู้ไหมมันหลักล้านเลยนะ
หลักล้านเลยเหรอคะคุณแม่
ก็ใช่นะสิ
หาดีแล้วหรือยังครับคุณแม่
แม่หาดีแล้ว ยังไงก็ต้องมีคนเอาไป
คุณแม่คะ ต้องเป็นยายลูกหมูแน่ๆเลยค่ะ ที่เป็นคนเอาไป หนูเห็นมันด้อมๆมองๆอยู่ที่กระเป๋าคุณแม่ มันเอาไปชัวร์ค่ะ
ใช่ใช่หนูเป็นพยานได้
จริงเหรอลูกหมู
เปล่านะคะคุณแม่ หนูไม่ได้ขโมย
อย่าไปเชื่อค่ะ ถ้ามันบริสุทธิ์ใจจริงก็ต้องค้นตัว
แต่ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะ จริงๆนะคะคุณแม่ ปีเตอร์
เสแสร้ง เดี๋ยวพวกฉันจะทำให้คุณแม่กับพี่ปีเตอร์เห็นเอง เธอ
โอเค ไหนซ่อนไว้ตรงไหน
โอ๊ย โอ๊ยคุณ
นี่ค่ะคุณแม่
หัวขโมย ฉันจะแจ้งตำรวจ
สมน้ำหน้าแกติดคุกหัวโตแน่
ไม่ใช่ลูกหมูหรอกที่จะติดคุก
คุณแม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใคร
ก็พวกเธอสองคนไง
พวกเราสองคน
ใช่ ทั้งหมดนี่เป็นแผนของฉันเองแหละ ฉันรู้ตั้งแต่ต้นแล้ว ว่าพวกเธอจะกลั่นแกล้งลูกสะใภ้และลูกชายของฉัน ฉันก็เลยเก็บหลักฐานไว้เรียบร้อย
ทำยังไงดีอะ
ไม่ต้องทำยังไงหรอก พวกเธอออกไปจากชีวิตลูกชายฉันได้แล้ว ถ้าไม่ไปคลิปนี้หลุดแน่
อย่านะคะพวกเราขอโทษค่ะ ใช่ค่ะพวกเราจะไม่มาวุ่นวายแล้วค่ะ
ไปสิ พวกนี้นี่
โห ผมนึกว่าคุณแม่จะเชื่อเขาแล้วซะอีกครับ
ความจริงมันก็คือความจริงนั่นแหละค่ะปีเตอร์
โธ่คุณน่า ผมบอกแล้วไงว่าผมจะไม่มีทางทำให้คุณเสียใจแน่นอน
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน